กัดอยู่ อยู่ อยู่ อยู่ครับอยู่ ตัวใหญ่ ตอนนี้เรามาถึงหมายแล้วครับ หมายแรก น้ำเยอะมากเลยครับ ส่งไลน์ไปเช็คก่อน ปลานิล เรียบร้อย โอ้โห ตัวเล็กนะครับ โอ้โหหลุด วัดไม่โดนนะสงสารไม่ดี มีตัวแน่แน่ครับไม้แรกพลาดไปแล้ว ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ วัดไม่อยู่วัดไม่อยู่วัดเบาไป พลาดไปแล้ว หนึ่งแต้มพลาดไปแล้ว นี่ เลือกปลาได้ดีนะครับ นี่เรามาอยู่ในหมายลับหมายลับนะครับ หมายนี้หมายลับนะครับไม่มีใครรู้นะฮะ หมายลับบ้านผมเองนะครับ เห็นเราไม่รู้ครับมุมนี้ โอ้ย ไอช่อนไอช่อนไอช่อน นี่ไอช่อนเลย เห็นตัวเลยครับ โอ้ยจิบน้ำตัวใหญ่ตัวใหญ่นี้ โอ้ยขึ้นลอยหัว มีแน่มีแน่ปลาช่อนนะ เอาเหยื่อหรือเปล่า เรียบร้อยเรียบร้อย กัด อยู่ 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 อยู่ครับอยู่ ตัวใหญ่ด้วยครับตึง ตึง ตึง โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เพื่อนตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลย โอ้ยตัวเป็นโลใหญ่มากใหญ่มากตัวนี้ ใหญ่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น gripper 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 อุ้ยหลุด gripper หลุด gripper หลุด gripper หลุดเรียบร้อย เรียบร้อย เย็ดแค่ ช่อนไหมครับ โคตรใหญ่เพื่อน โอ้โห ตื่นเต้นครับ ช่อนไหมครับ ยังใหญ่เลยครับ น้ำบานครับเมื่อกี้นี้ โอ้โห ใจเต้นตุบๆเลยครับ โคตรใหญ่เลยเพื่อนครับ อย่า ลืมถ่ายรูป ดูมือครับ ดูมือครับ เต็มมือพอดีเลยครับ
ครับ เรียบร้อยครับ ไม่กี่ไม้เองครับ ช่อนหมายลับครับ น่าจะประมาณเกือบ2 โลนะฮะโลกว่า ลุยต่อครับ หมายลับอุทัยธานีบ้านผมนะครับ
น่าจะคอกปลา ไม่ใช่คอกปลาคอกปลาเลย เรียบร้อย เรียบร้อย วิ่งไหม โอ้ยไม่โดนเหยื่อ เหยื่อติดกิ่งไม้ เอา ไม่โดนอีก เดี๋ยวยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เรื่องแล้วอันนี้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เหยื่อเสือกติดกิ่งไม้อีก โอ้กัดเอากัดเอาแล้วสองตัวเมื่อกี้ครับ ไม่โดน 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 ตัวใหญ่อยู่นะตัวใหญ่อยู่ แดดมันเยอะ โล่งๆหน่อย ตรงนี้เรือตกนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย โอ้โห มีตัวเล็ก มีตัวเล็ก เอาเปิดเลย ไปไหนนะครับมันอยู่ตรงนั้นน่ะปลาช่อนนะ ตาม เรียบร้อยนี้ อันนี้ตัวเล็กโอ้โหหลุดหลุดหลุด เย้ อันนี้ตัวเล็กบอกแล้ว อันนี้ตัวเล็ก มันกระชากไปเลยนะครับ ไปไหนหรอกปลาหลายตัว หลายตัวตรงนั้นน่ะ ตัวใหญ่ตัวนึง เดี๋ยวลองเช็คข้างใต้น้ำก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองเอา หนอนยางนะฮะ หนอนยางเช็คก่อนครับ หนอนยางลองไปเช็คก่อน มีขยะเยอะป่ะไม่รู้นะครับ นี่ครับ หนอนยางวีแบทครับ กัดโคตรดีครับเนี่ยจิบอยู่เนี้ยนะครับเพื่อนๆมันจิบเห็นตัวเลยครับ น้ำโคตรลึกครับตรงนี้ แต่ตรงนี้ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ ปลานิล ผมว่าเอาแน่นอนหนอนยางก็เอา แบบนี้ ผมไม่ได้ต่อสายหน้านะครับจะไหวหรือเปล่าไม่รู้3 โมงนะครับ เวลาโคตรเร็วเลย อุ๊ยกัดกัดกัดวิ่งเลยกระตุกเลยครับ ดึงกระชากกระชากสายวิ่งครับเพื่อนๆ สายวิ่งเม็ดเม็ด ใจเย็นใจเย็นเอ็ม หาตัวก็หาตัว วิ่งเข้าฟังวิ่งเข้าฟังวิ่งย้อน วิ่งย้อน วิ่งย้อน โอ้โห ปลาวิ่งย้อน โอ้ยกระชากหาย ขายก่อน ใจเย็นเกิน
ครับผมก็วันนี้ สรุปนะฮะได้2ตัวนะครับตัวใหญ่นะครับประมาณเกือบ2โลนะครับตัวหนึ่งแล้วก็ ตัวเล็กตัวนึงครับแล้วกัดละอยู่หลายที่อยู่นะครับบางทีก็ถ่ายไม่ได้กดถ่ายนะครับไม่คิดว่าจะกัดนะครับตัวเล็กๆนะครับน้ำมันค่อนข้างเยอะนะครับปลามันจะอยู่ตามเหลี่ยมหญ้านะครับริมๆนะครับตีไปจะไม่ค่อยกัดนะครับเพราะหญ้ามันเยอะนะครับน้ำมันลึกเข้าไปข้างในนะครับก็เสี่ยง กัดลูกปลาอยู่ข้างในนะครับก็ วันนี้นะฮะ ได้ตัวใหญ่ไปนะครับผลงานของ PE พร้อมบวกนะครับ 0.8 นะครับสีเขียวนะครับเลมอนนะครับก็ แล้วก็อีกอันนะครับที่ผมใช้ครับมันก็เป็นสีเขียวเหมือนกันครับสีเขียวแก่นะฮะกับเดินหนอนยางนะครับเอาสลับกันนะครับ หนอนยางเดินค่อนข้างน้ำจะลึกนะครับ กัดยากนิดนึงนะครับมันกว่าจะถึงข้างล่างนะครับนานเลยนะครับ